เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เทศบาลเมืองแก่งคอยได้จัดการประชุมสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย สมัยสามัญสมัยที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยการประชุมในครั้งนี้มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแก่งคอย หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองแก่งคอย และประชาชนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยมีนายประหยัดวงศายันประธานสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย เป็นประธานในการประชุม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย ลากิจ2ท่าน และมีระเบียบวาระการประชุมทั้งสิ้น 6 วาระ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องการรับรองรายงานการประชุม โดยที่ประชุมได้มีการรายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี พ.ศ. 2567 ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบลงทุนหมวดค่าคุรุภัณฑ์ประเภทคุรุภัณฑ์งานบ้านงานครัวกองคลัง ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบลงทุนหมวดค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ประเภทค่าก่อสร้างสิ่งสาธารณูปโภค กองช่าง ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งบลงทุน หมวดค่าคุรุภัณฑ์ประเภทคุรุภัณฑ์สำนักงาน และคุรุภัณฑ์คอมพิวเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์ กองสาธารณสุข และระเบียบวาระที่ 6 เรื่องญัตติขออนุมัติใช้จ่ายเงินสะสมของเทศบาลเมืองแก่งคอย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จำนวน 10 โครงการ